เบิ่งครับ จมลิฟต์เลย ขี่มาหยวบก็ลงกระหม่องเลยนี่ไหม แต่ว่าติงบ่ได้เลย ดิ้นบ่ได้เลย เบิ่งไอ้แมคโครดึง โอ้ เพิ่นว่ายางออกอีกว่าซั่น ตั้งลำตรงๆ แมคโครก็สายไฮดรอลิกก็บ่ค่อยดีพี่น้อง ยางแฮงก็บ่ได้ น้ำมันไฮดรอลิกก็เบิดแล้ว โอ้ หาสลิงขาดพี่น้อง ดึงจักหน่อยก่อน ห่างๆ จักหน่อยหนึ่ง รถมันหนักขนาดนี้ แมคโครมันสิเอาขึ้นอยู่บ่นี่ เอาเบิ่งว่านี่ เอา ดำ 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 ถิ่มเลยรถ ดำยกแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะมันติดทางล่างแล้ว ลงไปจนจำล้อหมดแล้วเนี่ย สาเหตุมันนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ สาเหตุมันเนี่ยเพิ่นจะเอารถคันนี้มาดึง ดึงรถคันไหนของผมออกขึ้นนี่ รถคันของผมรถเปล่ารถดึงขึ้น ก็เลยบอกว่าเอาแมคโครมาดึงขึ้นสิบ่ดี บอกว่าซั่นว่า เพิ่นว่าแมคโครย่างดูบ่ได้ สายน้ำมันไฮดรอลิกแตกครับ ไอ้ตัวเดินครับ ตัวเดินแตก เอาสิไปใส่นั่น ฮะ เอ้า เพราะว่า แม่นบ่ เอา คือบ่ส่งซิกกันแน่เนาะ ไปเนาะ แมคโครสิเอารถผมขึ้นพะนะ แมคโครสิเอารถผมขึ้นว่าซั่น แล้วบ่ส่งซิกกันเลยบัดนี้ สิเอาขึ้นกันเลย เบิ่งครับ แมคโครกำลังตั้งท่าอยู่ ขนาดว่าแต่งทางแน่เลยพี่น้องแต่งทางเรายังจมอยู่ แนวรถมันก็หนักเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ของเกียร์ไว้ก่อน โอเค ตอนนี้เบิ่งจังหวะเพิ่น ตุ อ๋อนี่มือมันอยู่ฝั่งนั้นนี่เอามันไปละ เอา โอ้ ขึ้นโอ้ยอย่างมาให้ผมขึ้นตั้งที่แรกซะแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย รถคันนั้นก็สิบ่จม วันนี้เพิ่นได้ย่างหลายกว่าเก่าวันนี้ นี่ครับตัวนี้ก็เอาเฮ็ดเฟียงไว้ เบิ่งวันนี้เพิ่นสิไปเอาคันนี้ขึ้นอีกเดี๋ยวมาเบิ่งคันนี้วันนี้ เพิ่นจะเอาขึ้นจังได๋ของเพิ่น แต่ว่า เพิ่นก็เอาดินลงกันล่ะเอาดินออก โอ้ยมื้อนี้มีแต่หมานเนี่ยถ้าไอ้รถติดลมพี่น้องหมานคักรถติดลมมื้อนี้ <laughs> นี่ทางครับแลนไปแลนมากกับน่วมน่วมไปน่วมมากกับจม เบื้องตัวนั้นครับตะแคงแองแมงเลย อ๋อเพิ่นสิงัดครับงัด โอ้เพิ่นยัง
ยกกันสุดเลย
ลอยอยู่มันลอยบ่นั่น ตอนนี้ก็เอาดินยัดใส่ครับอันนี้ พวกเอาลองคนขับอยู่บน มีหน้าที่ถ่ายทำอย่างเดียว <laughs> งานนี้ครับงานนี้มีหน้าที่ถ่ายทำอย่างเดียวพี่น้องถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียวครับ เพิ่นพากันเฮ็ดเอา
ถึงรถเป้าแต่ว่าหันยุบลงเลยงัดลงเลย
ไอ้ รถเขาการเดียวก่อนนะให้น้ำซึมออก